สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักวันนี้เราก็จะพาผัด ผักรวมเต้าหู้มีเต้าหู้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งสดค่ะ ก็มีกระเทียมนะคะ มีผักกวางตุ้งนะคะ มีคะน้าค่ะ คะน้าเราเอาแต่ต้นมันนะคะ ใส่แครอทมาแล้วมาเตรียมเลยนะคะ กระเทียมเราก็ใส่กระเทียมไทยนะคะหนึ่งหัวค่ะเพื่อนๆผักกาดขาวมาเตรียมตัวหั่นเลยนะคะ เราก็จะหั่นผัก กะหล่ำก่อนค่ะเพื่อนๆ ผัดผักรวมนี่จะอร่อยมากค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ สวชอบ ขี้ออกนะคะ กวางตุ้งเราก็หั่นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องหั่นเยอะ ยาวเยอะมัน ขนาดนี้กำลังดีค่ะเพื่อนๆ หั่นแครอทค่ะ แครอทนี้เราอย่าไปหั่นหนานะคะ เพราะว่าแครอทนี้เขาจะสุกยากนะคะ หั่นให้บางๆหน่อยก็แล้วกันค่ะเพื่อนๆ เวลาผัดก็ต้องใส่ก่อนเพื่อนนะคะ ใส่ทีหลังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะแข็งแข็ง เต้าหู้เราก็จะหั่นครึ่งนะคะเพื่อนๆ เต้าหู้นี้อร่อยมากนะคะ ผัดอร่อยมาก เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันหอยนะคะ ถ้าใครทานใครไม่ทานไม่ต้องใส่ แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสนะคะ ถ้าใครทานก็ใส่ ถ้าไม่ใครทานไม่ใส่ ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าใครไม่ทานไป เราไปผัดลงมือผัดกันเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอค่ะ ใส่มากเลี่ยนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ผักเยอะมากค่ะ แครอทเขาจะสุกช้านะคะเพื่อนๆ เราต้องใส่ลงไปก่อนเพื่อนนะคะ ใส่กะหล่ำลงไปค่ะ กะหล่ำนี่ก็สุกยากนะคะ แล้วก็ใส่นี่ลงไปค่ะ คะน้าลงไปนะคะ สามอย่างนี้ก็สุกยากนะคะ เราจะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะพอค่ะ เราก็จะปรุงเลยนะคะ ผงนัวประมาณนี้พอค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ น้ำมันหอย เกือบเต็มช้อน นะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ 3ช้อนโต๊ะนะคะผักเยอะถ้าผักน้อยก็ต้องลดปริมาณนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ผัดผักรวมใส่เต้าหู้ใส่กุ้งสดนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ